ผมคิดว่าการให้ความช่วยเหลือเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญครับ ทุกคน ไม่ว่าจะเป็นคนปกติหรือคนพิการ เวลาเจ็บก็ต้องเจ็บเหมือนกัน เวลาป่วยก็ป่วยเหมือนกัน เวลาจมน้ำก็ต้องตายเหมือนกันสำหรับผมเองนะครับคิดว่าการเรียนว่ายน้ำก็เหมือนกับการให้ลมหายใจครับ ดังนั้นทุกๆชีวิตมีคุณค่าครับ ผมไม่อยากให้ใครแบ่งครับว่าคนปกติได้เรียน คนพิการไม่ได้เรียน ความเท่าเทียมกันจึงเป็นสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับผมเองครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมหนึ่งในสาเหตุของการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุของเด็กไทยนะคะ นั่นก็คือการจมน้ำทำให้อดีตนักกีฬาว่ายน้ำเยาวชนทีมชาติไทยอย่างคุณณัฐศักดิ์ ท้าวอุดมหรือครูพายุนะคะ คิดที่จะสอนว่ายน้ำช่วยเหลือเด็กพิเศษ ให้สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้นะคะ ซึ่งการทำแบบนี้นะคะ มีอุปสรรคมากมายเลยทีเดียว แต่คุณครูท่านนี้นะคะ ก็ยังเดินหน้าต่อไปค่ะ เรื่องราวของคุณครูท่านนี้จะเป็นอย่างไร เราไปค้นหาคำตอบกันต่อเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ครูพายุ
สวัสดีครับคุณน้ำพึ่งครับ
กำลังเตรียมอุปกรณ์การสอนว่ายน้ำเด็กอยู่เหรอคะ
อ๋อใช่ครับเดี๋ยวกำลังจะไปสอนว่ายน้ำให้เด็กๆครับ คุณน้ำพึ่งนั่งก่อนไหมครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ นักเรียนต้องหลายคนแน่ๆเลยเนี่ย อย่างน้อยก็ต้องประมาณ5คนใช่ไหมคะ
ครับ
ครูสอนให้กับเด็กพิเศษ
ครับผมมีเด็กเป็นเด็กพิเศษแล้วก็เด็กพิการด้วยครับผม
กลุ่มไหนบ้างคะ
เด็กที่ผมสอนทั้งหมดเนี่ยมีอยู่ประมาณ4กลุ่มใหญ่ๆด้วยกันนะครับกลุ่มแรกก็จะเป็นเด็กออทิสติกนะครับเด็กหูหนวกนะครับเด็กตาบอดแล้วก็เด็กร่างกายพิการ
แล้วครูเริ่มงานสอนว่ายน้ำให้กับเด็กพิเศษได้ยังไงคะ
ผมเนี่ยเริ่มว่ายน้ำให้เด็กปกติครั้งแรกก่อนคือปี 2550 ตอนที่เรียนอยู่ปี 2 นะครับคณะการสื่อสารมวลชนมหาลัยเชียงใหม่นะครับตอนนั้นก็ เหมือนคนคนหนึ่งครับที่อยากจะหาอาชีพเสริมนะครับก็สำรวจตัวเองครับว่าถนัดด้านไหนก็เลยคิดว่าเอาละจะสอนว่ายน้ำเพราะว่าเป็นนักกีฬาว่ายน้ำคุณพ่อส่งว่ายน้ำตั้งแต่เด็กตอนนั้นก็สอนว่ายน้ำให้เด็กปกติก่อนปีหนึ่งหลังจากนั้นเนี่ยก็มีผู้ปกครองเด็กพิเศษท่านหนึ่งนะครับคุณแม่บอกว่าน้องเป็นออทิสติกก็พอสอนว่ายน้ำให้เด็กออทิสติกครั้งแรกเนี่ยก็ตกใจครับเพราะไม่เคยเห็นเด็กประเภทนี้มาก่อนและตั้งใจไว้แล้วว่าเด็กแบบนี้ไม่มีทางว่ายน้ำเป็นแน่นอน
คือเป็นยังไงคะที่เห็นครั้งแรก
เขาค่อนข้างจะซีเวียครับเพื่ออาการเยอะนิดนึงนะครับเช่นสั่งให้ดำน้ำกับกรีดแล้วก็เดินขึ้นขอบสระแล้วก็วิ่ง ตกลงเขาไม่มีการรับรู้ใดทั้งสิ้นที่เข้าใจความหมายคือสื่อความหมายไม่ได้ ผมก็นั่งคิดว่าแล้วสื่อความหมายไม่ได้แบบนี้ จะว่ายน้ำได้ยังไงนะครับแล้วรู้สึกว่าอยากจะเอาเงินคืนผู้ปกครอง เพราะว่าเรียนไปก็เสียเงิน ไม่มีทางเป็นไปได้แน่นอนอย่างเงี้ยครับแต่หลังจากนั้นก็ตัดสินใจยอมลองสอนต่ออีกประมาณ 3-5 ครั้ง ก็เลยเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยน่าจะพอว่ายน้ำได้ ระหว่างที่สอนว่ายน้ำให้เด็กออทิสติกก็ได้ไปเจอกับนักกิจกรรมบำบัดเพราะผมเริ่มสนใจการสอนว่ายน้ำในออทิสติกเพราะว่าต้องการรู้ว่าว่ายน้ำในออทิสติกดียังไงบ้างพอเจอนักกิจกรรมบำบัดก็เลยไปเจอ list หนึ่งซึ่งเป็น list เกี่ยวกับเรื่องราวของเด็กกลุ่มหนึ่งครับคือ ADHD หรือเด็กสมาธิสั้นกลุ่ม Hyperactive ก็เลยลองเช็ค list ดูก็เลยพอจะทราบเบื้อง ว่าตัวเองเนี่ยเมื่อก่อนนะครับเคยมีภาวะของ ADHD อยู่เยอะมากเลยไม่ว่าจะเป็นอยู่นิ่งไม่ได้พูดเร็วชอบพูดแทรกคนอื่นขณะที่คนอื่นยังพูดไม่จบหรือถามยังไม่เสร็จก็จะตอบแทรกขึ้นมาเลยอย่างเงี้ยครับดังนั้นผมก็เลยเข้าวงการว่ายน้ำเด็กพิเศษครั้งแรกเนี่ยก็ด้วยความสนใจในตัวเด็กออทิสติกเองและสนใจในตัวเองว่าตัวเองคืออะไรและตัวเองทำไมถึงเป็นแบบนี้แล้วน้ำจะดีขึ้นกับเด็กพวกนี้ได้อย่างไรครับ
สอนเด็กปกตินะคะ แล้วก็มาสอนเด็กที่เป็นออทิสติก แล้วยังไงถึงได้ขยายผลมาถึงการสอนให้กับเด็กพิการคะ
ครับเด็กพิการกลุ่มแรกที่ผมสอนเนี่ยคือเด็กหูหนวกนะครับเกิดจากแนวคิดของผมครับที่ว่าปกติเนี่ยอย่างตัวผมเองนะครับพูดได้ตะโกนได้คือร้องขอความช่วยเหลือได้แต่ถ้าเด็กที่มีความบกพร่องทางการได้ยินหรือเด็กหูหนวกเนี่ยถ้าว่ายน้ำไม่เป็นและยังพูดไม่ได้ด้วยครับมี choice เดียวคือเสียชีวิตเพราะว่าไม่มีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องอะไรเลยอย่างเงี้ยครับนะฮะผมก็เลยคิดว่าอยากจะทำโครงการให้สอนการสอนว่ายน้ำให้กับเด็กหูหนวก
แล้วมีวิธีการสื่อสารกับเด็กอย่างไรนะคะที่ทำให้เด็กเข้าใจในการสอนของเรา คือให้เขาเข้าใจและปฏิบัติได้ง่ายขึ้น
จริงๆ เด็กพวกนี้เขาใช้ภาษามือในการสื่อสารทีนี้ก็มีคำถามที่2ต่อไปว่าถ้าผมจะสื่อสารกับคนหูหนวกเนี่ยจะไปเรียนภาษามือที่ไหนนะครับจนวันหนึ่งครับไปเดินเที่ยวถนนคนเดินเชียงใหม่ก็ปรากฏว่ามีพี่คนหนึ่งครับเป็นคนหูหนวกนะครับชื่อพี่ท็อปนะครับขายของอยู่ตรงนั้นนะครับผมเห็นแล้วว่าเฮ้ยเขาไม่ได้พูดกันแต่เขาใช้ภาษามือกันนะครับรู้เลยว่านี่แหละคือคนหูหนวกที่จะต้องมาเป็นครูของเรา
พอครูแบบภาษามือที่เรียกว่าคล่องแล้ว
ครับ
นะคะ ตอนนี้งานที่เราทำเป็นยังไงต่อคะ
คือหลังจากที่ผมรู้สึกมั่นใจในภาษามือแล้วครับก็เลยรู้สึกว่าต้องเริ่มละโครงการสอนว่ายน้ำเพื่อเด็กหูหนวกตามเป้าหมายที่วางไว้นะครับเขียนหนังสือถึงโรงเรียนโสตศึกษาอนุสารสุนทรดร.พิกุลนะครับเลียวศิริพงษ์ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนโสตศึกษาอนุสารสุนทรเชียงใหม่ท่านบอกว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีและการเรียนว่ายน้ำหรือว่าการเล่นกีฬาในเด็กพิการเป็นเรื่องน่าสนับสนุนท่านเลยอนุญาตให้ทำโครงการนะครับแต่ผมมีพันธสัญญากับตัวเองไว้ว่าจะไม่ขอทุนของโรงเรียนเพราะโรงเรียนคนพิการลำบากอยู่แล้วครับ ตอนนั้นเนี่ยผมเริ่มครั้งแรกเนี่ยเริ่มยื่นโครงการนะครับไปในส่วนต่างๆนะครับก็มักจะได้คำตอบกลับมาเสมอๆครับว่าผมเนี่ยไม่มีองค์กรเป็นแค่บุคคลคนเดียวไม่มีใครตรวจสอบน่าจะลำบากที่จะให้ทุน
เอ้าเฮ้ยยุไปไหนวะ
สอนว่ายน้ำเด็กหูหนวก
เฮ้ย แกยังไม่พอไม่ใช่เหรอวะ แกทำมาทำไมวะเนี่ย
ถ้ารอให้พร้อมเมื่อไหร่จะได้ทำอ่ะ เด็กพิการไทยเด็กไทยจมน้ำตายปีกี่คน รู้ปะว่าเราอะไปดูสถิติมา เด็กจมน้ำตายปีตั้ง 1,500 คน นายก็รู้ว่าว่ายน้ำอะ ถ้าว่ายไม่เป็นก็ตายกีฬาอื่นไม่เป็นยังไม่ตายถูกปะ วันนี้ที่เราอยากช่วยเนี่ย เพราะว่าเด็กอะยังต้องการโอกาสอีกเยอะ เราไม่ช่วยก็ไม่รู้ว่าคนอื่นอยากช่วยหรือเปล่า ครั้งแรกเนี่ยแน่นอนครับว่าผมเนี่ยครับไม่มีเงินทุนอยู่แล้วนะครับดังนั้นการทำโครงการเนี่ยต้นทุนก็คือค่าลงสระว่ายน้ำนะครับค่าชุดว่ายน้ำค่าแว่นตาว่ายน้ำอันนี้คือพื้นฐานค่าครูตัดไปเลยไม่ได้แน่นอนเพราะว่าเราทำทุกอย่างเพื่อเป็นการกุศลอยู่แล้วดังนั้นแล้วเงินก้อนแรกนะครับผมก็เลยนึกไปถึงผู้ปกครองเด็กออทิสติกที่ผมสอนอยู่ตอนนั้นก็สมทบทุนได้ประมาณ 30,000 บาทครับเอามาเป็นค่าลงสระว่ายน้ำครั้งแรกคือโครงการสอนว่ายน้ำเพื่อเด็กหูหนวกครั้งที่1เมื่อปี 2552 ครับ
บนเส้นทางชีวิตในฐานะครูสอนว่ายน้ำกว่า 8 ปี ณัฐศักดิ์ ท้าวอุดม หรือครูพายุ กลับได้เรียนรู้ประสบการณ์ชีวิตมากขึ้น จากการที่เขาต้องสอนว่ายน้ำให้กับเด็กพิเศษ อย่างออทิสติก และหูหนวก เมื่อถึงจุดหนึ่งที่เขาตระหนักแล้วว่า การสอนว่ายน้ำเป็นสิ่งจำเป็นต่อทุกชีวิตเช่นกัน ครูพายุจึงริเริ่มทำโครงการสอนว่ายน้ำให้กับเด็กพิเศษในกลุ่มอื่นๆต่อไป
จริงๆแรงบันดาลใจที่ผมได้เข้ามาทำโครงการให้กับเด็กตาบอดเนี่ยนะครับเริ่มหลังจากที่โครงการสอนว่ายน้ำเด็กหูหนวกเนี่ยสิ้นสุดลงนะครับปรากฏว่าโชคดีมากๆเลยครับที่บ้านผมเนี่ยนะครับที่คณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับเปิดสาขาด้านการศึกษาพิเศษ ซึ่งเรียนเกี่ยวกับเรื่องของเด็กพิเศษโดยตรงครับผมก็เลยรีบตัดสินใจยื่นตัวเองนะครับเขียนใบสมัครสู่การเป็นนักศึกษาปริญญาโทนะครับระหว่างที่เรียนปริญญาโทอยู่ประมาณสัก 3-4 เดือนนะครับก็เจอกับเพื่อนปริญญาโทด้วยกันคนหนึ่งนะครับชื่อครูขวัญ
ก็คุยกันว่าเด็กตาบอดเนี่ยมีโอกาสที่จะเรียนว่ายน้ำเนี่ยน้อยมากนะคะ แล้วก็โอกาสที่เด็กจะจมน้ำค่อนข้างสูง เพราะว่าโรงเรียนของเราเนี่ยติดอยู่กับคูเมืองนะคะ และหลายครั้งเนี่ยเด็กก็ มีภาวะที่เสี่ยงต่อการจมน้ำเพราะเราเนี่ยส่งเด็กออกเรียนเรียนร่วมนะคะ เด็กจะต้องเดินทางไปเองและข้ามฝั่งไป ตรงนั้นคือจุดที่ค่อนข้างอันตรายสำหรับเด็กตาบอดของเรานะคะ
ผมก็เลยตัดสินใจยื่นโครงการสอนว่ายน้ำเพื่อเด็กตาบอดขึ้นครั้งแรกตอนประมาณปี 2554 ครับแล้วก็มีโครงการเด็กตาบอดเกิดขึ้นประมาณ 30 คนครับ
การที่ครูพายุเขาหันมาสนใจเรื่องธาราบำบัดการว่ายน้ำเพื่อช่วยเหลือเด็กพิการในหลาย ๆ กลุ่มเนี่ยนะคะ เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ พวกเราครูการศึกษาพิเศษเนี่ยได้มองเห็นศักยภาพของการ ความร่วมมือของชุมชนนะคะ โดยมีครูพายุเนี่ยเป็นเครือข่ายที่ สามารถดึงหลาย ๆ หน่วยงานเข้ามาทำงานด้วยกันนะคะ เริ่มตั้งแต่เด็กหูหนวกนะคะ ร่างกาย ตาบอด แล้วก็ออทิสติก
ครูคะเด็กที่ ปกติเนี่ยนะคะกับเด็กที่มีความพิเศษเนี่ยเวลาครูสอนเนี่ยนะคะ การสอนเนี่ยมันมีความยากง่ายแตกต่างกันยังไงคะ
ถ้าความแตกต่างเนี่ยในเด็กพิการ 3 กลุ่มนะครับผมจะแยกให้ฟังว่าอย่างในออทิสติกเนี่ยยากที่สุดนะครับเพราะว่าเขาจะมีเรื่องของการรับรู้หรือว่าความรู้ความเข้าใจหรือ cognition เช่นผมสั่งให้เด็กออทิสติกหมุนแขนเด็กออทิสติกจะบางคนที่ซีเวียหรืออาการเยอะเนี่ยอาจจะไม่หมุนแขนเลย อาจจะหมุนนิ้วเล่นอยู่ก็ได้ คือการรับรู้ไม่ได้แบบนี้นะครับในออทิสติกจะยากที่สุด เด็กกลุ่มที่2เนี่ยคือเด็กตาบอด เด็กตาบอดเนี่ยเขาดีอย่างหนึ่งครับคือหูเขาได้ยินอยู่ ดังนั้นภาษาที่ใช้คือภาษาพูดของพวกเราได้อยู่แต่เขามองไม่เห็นเรื่องการจินตนาการภาพตามที่เราต้องการเนี่ยอาจจะไม่ได้ อาจจะต้องมีเทคนิคพิเศษก็คือการจับทำหรือจับเพื่อจะลงมือทำและปัญหาอีกอันหนึ่งคือในเด็กตาบอดเนี่ยเขามักจะกลัวครับเพราะเขามองไม่เห็นเหมือนผมกับคุณน้ำผึ้งสมมติว่าเราหลับตาเดินถูกไหมครับเราก็จะรู้สึก insecure คือรู้สึกไม่ปลอดภัยจะชนตรงไหนไม่รู้นะครับดังนั้นการสร้างความไว้วางใจในเด็กตาบอดเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับอันสุดท้ายคือเด็กหูหนวก เด็กกลุ่มนี้เนี่ยตามองเห็นชัดเจนทำตามแบบอย่างได้ มีปัญหาอย่างเดียวคือเรื่องของภาษาที่จะต้องไปเรียนเพิ่ม ดังนั้นถ้าได้ภาษามือการเรียนในเด็กหูหนวกก็จะง่ายทันทีเลย
ผลที่ครูได้รับจากการที่ได้สอนเด็กๆเหล่านี้เนี่ยนะคะคืออะไร
จริงๆผม ถ้าผมมองในแง่ที่จับต้องได้เลยนะครับผมสอนว่ายน้ำเนี่ยดังนั้นผลที่ผมต้องการจับต้องได้ก็คือเด็กว่ายน้ำเป็น ก็ยังมีน้องคนหนึ่งนะครับที่มีโอกาสได้เรียนกับผมประมาณสักน่าจะปีที่ 3 แล้วครับนะฮะก็มีโอกาสได้ไปแข่งขันในระดับชาตินะครับกีฬาคนพิการก็ได้คว้าเหรียญเงินกีฬาคนพิการมานะครับเดี๋ยวแนะนำให้รู้จักนิดนึงนะครับน้องไอซ์ครับมาหาครูพายุนิดนึงครับลูก มาเลยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ชอบกีฬาว่ายน้ำไหม
ชอบครับ
น้องไอซ์เนี่ยคะได้ รับรางวัลอะไรคะ
ได้เหรียญเงินครับ
จากการแข่งขันอะไรคะ
การแข่งขันกีฬาคนพิการแห่งชาติครับ
ตอนได้รับรางวัลรู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นนะครับ
ก็รู้สึกดีใจครับที่ได้เป็น1ใน10คนต้นแบบนะครับที่เมืองไทยประกันชีวิตคัดเลือกนะครับในโครงการ10คนต้นแบบทำดีด้วยหัวใจครับจะมีการมอบนะครับและบริจาคอุปกรณ์การว่ายน้ำนะครับให้กับเด็กพิการอย่างน้อยๆผมรู้สึกดีใจครับว่ายังมีองค์กรนะครับยังมีบริษัทนะครับบางบริษัทให้การช่วยเหลือและสนับสนุนโครงการดีๆเหล่านี้ให้กับเด็กพิการและยังมีคนคิดถึงเด็กพิการนะครับผมอยากฝากไปถึงผู้ประกอบการทุกท่านครับว่าถ้ามีโอกาสอะไรก็แล้วแต่นะครับอยากมอบโอกาสเหล่านี้นะครับในเรื่องของการมีงานทำในคนพิการด้วยเช่นเดียวกันครับ
ยังมีอะไรที่ครูคิดอยากจะทำต่อไปอีกบ้าง
จริงๆผมต้องเรียนคุณน้ำพึ่งอย่างนี้ครับว่า ทุกที่ที่ผมไปทำโครงการเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นโครงการสอนว่ายน้ำให้เด็กในต่างจังหวัด หรือว่าโครงการสอนว่ายน้ำในเชียงใหม่เองเนี่ยนะครับแน่นอนว่าสิ่งแรกที่ผมต้องคิดก่อนคือบริเวณใกล้ๆนั้นนะครับจะมีสระว่ายน้ำไหมถ้าไม่มีสระว่ายน้ำต่อให้จำเป็นแค่ไหนก็ทำโครงการไม่ได้ก็เลยตัดสินใจลองคิดว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงดีถ้าจะยกสระว่ายน้ำไปหาเด็กเลยก็เลยเกิดโครงการใหม่ของปีนี้ขึ้นมาครับชื่อโครงการสระว่ายน้ำเดินได้นะครับโดยที่สระว่ายน้ำเดินได้เนี่ยผมนะครับได้สั่งสระว่ายน้ำขนาดใหญ่นะครับไซส์ประมาณ5x10 เมตรใหญ่พอสมควรเลยนะครับเป็นสระพลาสติกซึ่งถอดประกอบได้นะครับ ไปสอนว่ายน้ำในที่ต่างๆในประเทศไทยเพื่อเป็นการสร้างแรงบันดาลใจครับว่าวันนี้ไม่จำเป็นจะต้องมีสระว่ายน้ำก็สามารถเรียนได้นะครับโดยการที่เรายกสระไปให้เขาได้ด้วยตัวเองนะครับแล้วก็มีความคาดหวังลึกๆว่าในอนาคตโรงเรียนเหล่านั้นจะมีสระว่ายน้ำเดินได้แบบนี้ครับเป็นของตัวเองส่วนความฝันที่2ถ้าสำเร็จในปีนี้จะดีมากๆเลยคือตัวผมเองครับได้ตัดสินใจมาเป็นเวลา3ปีแล้วว่าอยากจะจดทะเบียนมูลนิธินะครับมูลนิธิเนี่ยมีชื่อว่ามูลนิธิลมหายใจใต้น้ำนะครับอยู่ในช่วงการค้นหาประธานนะครับรวมทั้งเงินทุนจัดตั้งมูลนิธิซึ่งผมจะชัดเจนในงานของผมมากยิ่งขึ้นและการทำและพัฒนาและการช่วยเหลือเด็กจะใหญ่โตขึ้นและช่วยคนในปริมาณที่มากขึ้นอันนี้คือ2ฝันที่อยากจะทำให้ได้ในระยะสั้นนี้ก่อนครับ
ถึงแม้ว่าในวันนี้สิ่งที่คุณณัฐศักดิ์ ท้าวอุดมทำคือการสอนว่ายน้ำให้กับเด็กพิเศษในจำนวนไม่มากนักแต่ก็เต็มไปด้วยความหวังที่จะลดจำนวนผู้เสียชีวิตจากการจมน้ำในเด็กพิเศษให้มากที่สุดทางรายการคนไทยหัวใจไม่ท้อก็ขอเป็นกำลังใจช่วยนะคะในช่วงหน้าอย่าลืมติดตามชมคนไทยใจดีกันค่ะ
ช่วงคนไทยใจดี คนไทยใจดีวันนี้พามาที่บ้านของคุณจุลาพรประเสริฐลาภในอำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ซึ่งเปิดเป็นศูนย์เรียนรู้งานหัตถกรรมตุ๊กตารูปหัวสัตว์ และยังจัดให้เป็นพิพิธภัณฑ์ตุ๊กตาขี้ขลาดสื่อสารวัฒนธรรม ที่เปิดให้เข้าชมได้ฟรีอีกด้วยค่ะ
ขี้ขัดมันก็จะเป็นเหมือนขี้เลื่อยแต่มันจะละเอียดกับขี้เลื่อยหน่อยที่เขาขัดพื้นบ้านแล้วมันจะเป็นเหมือนฝุ่นไม้แต่เราก็ต้องเอามาล่อนให้มันละเอียดให้มันเนียนมาผสมกับกาวแล้วก็นวดใช้เวลานวด แล้วก็ถึงจะเอามาปั้นได้ทีแรกก็เป็นบ้านอยู่อาศัยนี่แหละแล้วก็ทำพิพิธเป็นพิพิธภัณฑ์ตั้งแต่ที่พ่ออยู่แล้วแหละ ทีแรกที่ทำไปนะเขาก็ไม่ได้คิดว่าจะ เป็นพิพิธภัณฑ์หรือจะต้องการมีชื่อเสียงอะไรเราก็ทำไปเพื่อ ทบทวนความทรงจำครั้งอดีตที่เขาเคยทำมาหากินมากับแม่แล้วพ่อเขาคิดทำจำลองขึ้นมาว่า ให้เด็กรุ่นหลังไว้ดูไม่ใครมาดูก็ทำให้ดูได้ใครจะมาเรียนก็เรียนได้เราก็สอนให้ป้าก็จะต้อนรับอยู่บนไอ้พิพิธภัณฑ์ส่วนที่จะถ่ายทอดเป็นอาชีพนะก็ต้องหลาน ก็จะสืบเนื่องโตว่าเนี่ยถ้าใครสนใจจะยึดเป็นอาชีพก็คือได้ก็ไปเรียนรู้ตรงหลานนั้นเขาก็จะมีที่ของเขาที่ทำงานของเขา ป้าก็ยินดีต้อนรับ <laughs> ไม่ได้คิดว่าเป็นการเหนื่อยเหน็ดอะไรหรอก ก็ขอให้มีคนมาดูมาชมตามเจตนาของพ่อแค่นั้นแหละก็เป็นที่ชื่นใจของป้า
ถึงแม้จะเป็นบ้านพักอาศัย แต่ก็เป็นแหล่งเรียนรู้ท้องถิ่นที่มีคุณค่า และยังยินดีให้การต้อนรับทุกท่านที่สนใจ เข้ามาเรียนรู้ได้โดยตรงเลยนะคะ คนไทยใจดีอยู่แล้ว
คาดหวังไว้ในทุกๆองค์กรทุกๆสถาบันการเรียนไม่ให้มีการปิดกั้นเรื่องของคนพิการนะครับโรงเรียนไหนที่พร้อมก็อยากให้เปิดโอกาสนะครับดังนั้นผมว่าจริงๆวันนี้เด็กพิการนะครับไม่ต้องการความช่วยเหลือหรอกครับแต่เขาอยากได้โอกาสมากกว่า
รายการต่อไปนี้เป็น